สัก หกสิบ โอเคละ
สวัสดีวัยรุ่น เอาละ
เสียงอะไรไม่รู้อะเสียงอะไรจอร์จ
วันนี้เรามาอยู่กับ Arena Breakout นะครับ วันนี้ก็จะมีสตรีมสดย้อนหลังนะครับ มาให้ดู ของวันที่ สี่ อันนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่ไร่ ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เป็นหนูพื้นที่ไร่นะครับ ไปรับชมกันเลย ไป
คุณติดตามหนึ่งในหนึ่งท่านนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
ใครติดตาม
เอาละครับ ตาแรกมาก็เกิดไม่สวยเลย <laughs> เกิดซะหลังไอ
เกมที่ไหนอะไร
เขาเรียกว่าอะไรหลังสุสานเลยนะครับ ตีที่เกิดทางเดียวกับเราเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราเข้าไฮรูทอย่างเดียวเลย ไปดักรอยิงคนที่ไฮรูทดีกว่า ไปกันเลย
ชาร์จแบตกับเบี้ยหูฟังผมมันน่าจะไม่ดีหรอกผมจะซื้อมา
เอาละครับ
ซื้อก็มาเฉย
อันนี้ผมก็เข้ามาถึงไฮรูทแล้วนะครับ พอดีมันมีเวฟขึ้น ผมไม่แน่ใจคนหรือบอท ตอนนี้ผมก็ระแวง ก็ขึ้นถือปืนเช็ค
นี่เยอะไปไหนวะ
ก่อนนะครับ
คนแล้วแหละ
เหมือนจะเป็นบอทนะครับ
บอกแล้ว
อันนี้ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาเปิดแปดแสนกัน ไม่ใช่สิ กุญแจร้านแล้วใช่ไหม ไม่ใช่แปดแสน
เฮ้ยไม่ตายด้วย
ไปลุย ของแดงจอกหรือเปล่า จังหวะนี้ผมก็
ไม่เห็นตัวเพื่อนจริงมันเปิดเซฟเปล่าไม่เปิดเลย
มุ่งกับการเคลียร์บอทนะครับ เพื่อนก็ได้เปิดกุญแจไป ผมก็ยกให้เพื่อนไปก็ไม่
มีตัวมาข้างล่าง
ไม่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตามใหม่ค่อยเปิด จังหวะนี้เหมือนจะมีคนมานะครับมาตรงเซฟฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็ได้ดักรออยู่
มาแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวผม
มุมไอเขาเรียกว่าขอบระเบียงที่จะไปสองศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวผมจะโดนเนว่า สร้างฟาร์มสองร้อย
เดี๋ยวผมว่าคิดว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นมาตรงไอ้รถ
มันจะมาแล้วเนาะปืนอะไรวะเก็บเสียง
รถเชื่อม กับเซฟฟรีนะครับ ปีนขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ยิงลูกขา
ตรงไหนครับ
อยู่เซฟฟรี
สวยๆไปเลย
กลางอะไรอ่ะ
สแกนมันดิเซฟฟรีสองตัวมีปืนเก็บเสียงตัวนึง กำลังจะโดดเข้ามาเข้ามา
โอเค ข้ามข้ามตรงไหน
น็อกสอง
นั่นแน่รูดไปสองตามแผนที่ผมวางไว้เลย แต่มันจะมีเพื่อนอีกนะครับ
เหลือตัวนึงที่ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ผมก็ให้เพื่อนจัดจัดการไป เพราะว่าผมรูดไปสองแล้ว
เล่นนะผมเล่นนะ
อ่า นี่ผมก็ปาระเบิดเกือบโดนเพื่อน <laughs> ผมไม่เห็นเพื่อนวิ่งชาร์จไง
เห็นสามตัว
โอ้โหเซ็ตหกเอ้ยมันทำไมดาวอยู่เนี่ย
มันจะมากันแค่สามตัว
เออว่ะมันต้องมีเพื่อนมาช้าตัวนึง
จังหวะนี้ก็รีบไปเก็บของครับ
ที่ไปสอง
เพราะว่ามีมาอีกตีหนึ่งตรง
นี่ไง ไม่ใช่ว่ะนี่
อ่า ด้านข้าง ด้านข้างโมเตล ทางป่ากลางครับ
กูเพื่อนมาเพื่อนมันน่าจะมาช้าตัวนึง
ถ้าไม่ยิงขาผมยิงไม่เข้าหรอกผมเซ็ตหกเต็มระบบแบบ
นั่นนะครับ ยังเก็บของไม่ทันไรเพื่อนโดนแล้ว
ปล่อยมาก่อนเสียงพี่หลุด
ดำ ผมยิงตายไปสองอ่ะ
อุ้ย
มันก็เกือบตาย
มันที่ไหนยิงมาวะ
จังหวะนี้ผมโดนยิงนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันยิงมาจากตรงไหน
ก็ตายยัง สามเมตรอ่ะอกเน้นๆระวังนะ
มาแล้วอ่ะ
แกมองไปศพผมก็ได้อีกคนนึงอ่ะ
อยู่ข้างบ้านเลย
โอ้จะรู้อะไรมันเลิกเล่น
จังหวะนี้ผมก็ดักกัดขาไอ้คนที่เดินมานะด้านข้างนะครับ มันจะมีคนเดินมาด้านขวาหนึ่งตัว
โผล่มาหน่อยดิ ตาย
จังหวะนี้ก็ยิงตายไปหนึ่งครับ
หนึ่งเหลือสอง
เหลือตรงด้านซ้ายมือนี่สองตัว เหมือนจะดักผมตรงกระจก
อุ้ยเหลือสองตัวเลย แปดดูตัวเอง ไม่ระวังนะอ๋อ
ปืนผมไม่แรงนะครับ ผมจะต้องอ่าค่อยๆอ้อมยิงตายทีละตัวทีละตัว
ไม่เหลือคนเดียวละ
ตอนนี้เพื่อนโดนยิงไปแล้วหนึ่งคน
เสียงเกมหายเยอะ
จังหวะนี้ผมก็จะย่องไปยิงไอ้ตัวหน้าบ้านนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวหน้าบ้านมันอยู่ข้างบนตัวเดียวแล้วเพื่อนอีกสอง อีกสองตัวลงมาข้างล่างแล้ว
มันเหลือสามตัวเลยอ่ะผมจะเอาไงไหว มีตัวเดียว ตรงนี้ตัวนึง เอา
จังหวะนี้เขาไม่เห็นผมนะครับ ผมเลยลูดขาได้ไปหนึ่งตัว ตอนนี้เพื่อนเขาวิ่งตามมาแล้ว
เอาไม้นุ่ม ยิงหลอยทีละตัว
ตอนนี้ผมจะอ้อมไปหน้าแตกนะครับ ไปยิงมันอีกตัวหนึ่ง
เชี่ยเกือบหลุด
เพราะว่าตอนนี้มันวิ่งตามผมมาอยู่ข้างบนสองตัวเลย มันเขาจะรู้นะครับว่าผมอ้อมมา ตอนนี้เขามารวมตัวอยู่ตรงหน้าบันไดแล้ว ผมก็จะวิ่งอ้อมไปตรงสองศูนย์หนึ่ง
ศพใครอ่ะ แล้วผมยิงไปตัวแรก โอ้โหจอสาม ไม่น่าเล่น
เขาจะลงตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาดักตรงมุมมุมนี้เดี๋ยวดักยิงลูดไปหนึ่งตัวก่อน
ข้างบนเสียงใครวะ นี่มีตัวหนึ่ง โดน เหลือตัวท้าย หมดตี้ เอาเหลือเดียว
ได้เวลาเก็บของ ไปเก็บของตัวต่อไปกัน เก็บของตัวที่สามกันต่อ นั่นแหละฮะ แต่ละตัวนี่ไม่มีอะไรดีๆเลย มีแต่เซตบัตรทั้งนั้น
ก็ข้างนอก
ผมกำลังจะไปเก็บอของตัวสุดท้ายนะครับ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ยังอยู่นี่ไง โอ้โห เกือบตาย โอ้โห มีข้างในอีก เชี่ยวกี่ตีวะ นั่นแหละครับ มีงูมาฉกอีกตีหนึ่ง <laughs> นี่ผมยิงไปเจ็ดตัวเลยนะครับเกมนี้ แต่ก็ไม่ได้ออก <laughs> ไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
วันนี้มาเกิดอ่าโกดังแตก
เหลือครึ่ง พูดเป็นร้อยเอง
เกิดที่เดิมนี่หว่า
เราต้องเดินไปปาร์ตี้เกิดหลังนะครับ
มีอีกว่าวะข้างบนเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยแล้ววิ่งผ่านไปแล้ว
ตาหมูตาหมู
จังหวะนี้ผมยิงไม่ทันครับ
ยิงไม่
เขาวิ่งไปกบดานอยู่ในบ้านแดงแล้ว
ตาหมู
เดี๋ยวผมก็จะ
ใช่
เข้าไปชาร์จกันเลย
โกดังบนไม่มี
อยู่ด้านหลังหรือเปล่า อยู่นี่นี่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเอ้า ตายปะ
เพื่อนได้ยิงตายไปแล้วหนึ่งตัวนะ
สวย
หมดแล้วชุดดาบกับชุดผมใครจะตึงกว่ากันแก
ดักอยู่ด้านหลังใช่ดีปะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อาร์ บี เค ด้วย
ไม่ใช่ชุดดำนี่ไม่ใช่ตัวนี้นี่ที่เห็นอะ
เอ้ยมีตัวนึง
นี่ไงว่าแล้วไม่ใช่ตัวนี้
จังหวะนี้ผมยิงติดเพื่อนไปครึ่งแม็กกว่าจะโดนตัวมันนะครับ
ครับเพื่อนตาย
เพื่อนก็เลยตาย
กำลังกำลังไป
เสียงหลุดมาตรงไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นเว็บปะ
ไม่ต้องเห็นเว็บเดียวเว็บนี้แหละ
เหมือนจะหมดครับ ก็ได้เวลาเก็บของ
ลองดู น่าจะ
เจอเซตบัตรกันอีกแล้ว จังหวะนี้ก็เคลียร์ของเพื่อนกับของศัตรูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปออกกัน
เอามาเยอะเลย
โอ้โหโคตรรัวปืนอะ
จังหวะนี้ผมจะเดินมาเปิดเซฟไฟฟ้าฟรีนะครับ ตรงคอกมาเล็ก
ดีซีดี
ดีละ
กดเซฟแล้วผมก็จะมานั่งรอเซฟเปิดนะครับหนึ่งนาที
ที่ตกน้
ไอ้สองคู่หูนี่มันทำไมเยอะจังวะ
ครบหนึ่งนาทีแล้วผมก็จะไปเปิดเซฟ
ำมีเจ็บนะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
สองพันบาท
โอ้อีกละ
มึงเป็นลูก
ซื้อจากไหน
คนนี่ว่า
น้องเอแคทไม่ใช่เหรอ
มาอีกอะ
แม่งนั่งอยู่น้ำตก
มีศัตรูนั่งดัก ผมเปิดเซฟอยู่นะครับ
ดีนะมองไปเห็น
ตรงน้ำตกเลยมั้งผมขึ้น scope ไปเห็นพอดี
ผมก็ว่าอยู่ว่ามีเสียงตรงน้ำตกนี่หว่า
นั่งดักผมเปิดเฟซ
เกือบแล้วเกือบซีแง่แก่แล้ว จังหวะนี้ผมก็ไล่วิ่งเช็คหมดแล้วนะครับ ไม่มีเพื่อนตัวเมื่อกี้ ผมก็เลยเดินมาเปิดเซฟ
อะไรวะ เฮ้ยมันเอาจริงดิไอ้เหี้ยเนี่ยมันยังไงวะ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลย
เริ่มหัวร้อนละ
ใช่ไหม
ยิงอยู่กับจนผมหักต้องกิ่งหาขา
แม่งนั่งดัก
ตัวที่ดักเหมือนจะเป็นเซต Knight ด้วยมาคนเดียว แต่ไม่ใส่ Knight
มีบอดตายด้วยเหรอ
โอ้
น่าเสียดายจัดเลย อันนี้ก็ออกมาสามแสนเสียดายไม่ใส่ Knight ไปตาต่อไปกันเลย วันนี้เกิดตรงนี้ก็วิ่งเข้าโมอย่างเดียวเลยนะ
มันเกิดริมทะเลสาบอ่ะมันวิ่งไป
จังหวะนี้ได้ยินเสียงปืนบอทยิงที่ทะเลสาบนะครับ
เข้ามาแล้ว
ผมจะไป หลังห้องมาเลยนะครับ วิ่งมาหลังห้องมาแล้วผมก็ไม่เจอใครเลย ผมคาดว่ามันน่าจะวิ่งไปทางสะพานหัก ตรงเข้าโมไปแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ตาม ผมก็เลยจะเดินไปบ้านกลางเลย
จะเล่นอะไร เมื่อกี้เขามาหายไปไหน ไม่ใช่ในคอนเทนเนอร์แดง
ไอตัวนี้แหละครับที่ผมเดินตามหาตอนอยู่หลังห้องมาเมื่อกี้ มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
Follow me.
ท้ายก็เป็นเซตบัตรอยู่ดี ไม่มีอะไรนะเก็บเก็บมาแต่ปืนก็พอ ไปกันต่อ วันนี้มีเสียงปืนตรงบ้านกลางนะครับ ผมก็จะวิ่งไปเอามันเลย
I'm under attack! Over here!
ล็อกหนึ่งมัน ซ้ำ
แม่เกือบยิงไม่ตาย ถึกเหลือเกิน เซตอะไรวะนั่น เหมือนมันจะเล็งไปคอกม้านะคอกม้าน่าจะมีศัตรูอยู่อยู่อีกตัวหนึ่งตรงเซฟฟรี
มันเล็งไปห้องมาเล็กอ่ะตัวที่ผมยิงเราอ่ะ ห้องมาเล็ก ห้องมาเล็กน่าจะมีตัว
นั่นไงมีจริงๆด้วยปะเราก็ไปเอามันเลย
นี่ไง
เอาไปหนึ่งคนนะครับ
ตรงไหนอ่ะ โอ้
จังหวะนี้ผมยิงไม่ทันเพื่อนนะครับ เพื่อนใส่ในเพื่อนเลยเห็นก่อน
เดินเลยไม่เช็คให้ดีเพื่อนได้ฉันยิงเลย
เพื่อนเลยยิงได้ เหมือนจะมีอีกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาหาหากันอยู่ ก็นั่นแหละครับไอตัวที่ผมยิงที่ว่ามันถึกๆเมื่อกี้เซตบัตรครับ
โอ้โหเซ็ตแต่ละเซ็ต
แต่ว่ามันทำทำไมมันถึกจัง จังหวะนี้ผมก็คิดว่าหมดแล้วนะครับ ผมเดินมาเช็ค airdrop airdrop ถูกเปิดไปหมดแล้ว
เฮ้ยคน ไม่เช็คกันมันเกือบตาย
นั่นแหละครับ มีตัวสุดท้ายอยู่ ดักอยู่ตรงรั้ว เกือบไปแล้วว่าเรา
คืนละ
เจอเซตบัตรกันอีกแล้วนะครับ ไม่คุ้มค่ากระสุนเอาซะเลย
นี่เลยคุ้มไหม กระสุนกูอยู่ไหน นี่เหรอครับ อันนี้ใช่เหรอ
ไป ออกกันดีกว่าไม่ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยแหม
จะคุ้มกว่าแล้ว
ไปเกมต่อไปกันดีกว่า เกมที่ผ่านมามีแต่เซตบัตรทั้งนั้นเลย เกมนี้หวังว่าเซตคงจะดีนะ
อุ้ย อุ้ยเพื่อนไหนยิงมาวะ จะตาย
เกิดมาก็โดนยิงเลยครับ ตอนนี้ เอาละได้เวลาเอาคืนละ รีตัวเสร็จแล้ว
ยิงจากไหนวะ
วิ่งห่างกันให้ควัก ในที่สุดก็เจอแล้วว่ามันด้านขวานี่เอง
ผมไปผมไปครับ
จังหวะนี้ผมได้บอกเพื่อนว่าปล่อยให้ผมเอง แต่เพื่อนไม่ฟังนะครับ เพื่อนตุยเลย
ตาย
นั่นแหละครับ เพื่อนไม่ฟังผมเพื่อนเลยตาย
มันลงลิกที่ผม มันมีปืนเก็บเสียงตัว
ไปเก็บของกันดีกว่าดูเหมือนว่าจะมีศพฟรีที่เพื่อนยิงไว้ด้วย เหมือนเซตจะดีกว่าตาตาที่ผ่านมา ไปเก็บศพตัวต่อไปกัน ไปได้เวลาถอนกำลังกันแล้ว ผมจะวิ่งตัดหลังโมไปเลยนะครับ ไปออกตรง หกพัน
โอ้มีรอดเปล่าวะ
จังหวะนี้ผมก็เอนะครับ ว่าในหมูมันน่าจะมี แต่ผมก็ยังประมาทอยู่ดี
โอ้สูงเกิน โอ้โหน็อกเลยแป๊บเดียว
นั่นแหละครับ ก็โดนยิงตายจริงๆด้วย
แรงจัง
ไม่ได้ออกอย่างเช่นเคย ไปเราก็เริ่มตามใหม่กันดีกว่า ตามเมื่อกี้แม่งโดนดัก ผมก็ฟาร์มหมดทั้งโมเตลแล้วไม่เจอทั้งคนไม่เจอทั้งของแดงเลย
ถ้ายิงเออ
ไม่มีของอะไรดีๆเลย
แบบมัน
อันนี้
เนาะ
ตัวยังกับบอท ข้างหลังมา ไปสอง บนสะพาน
เกือบไปแล้วนะครับ บนสะพานมีอีกตัวหนึ่งดีนะ ยิงสวนเข้าไปได้
เป็นมือปืน ตัวเปล่า
ไอหมอนี่เอามาแค่ปืนอย่างเดียว
เป็นตัวเดียว
ยาอะไรไม่ได้เอามาเลย
เป็นตัวเดียวว่า
กำลังจะเดินออกอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณยิงไหมคุณยิงไหม
เพราะว่าอันนี้น้องผมโดนยิงเฉยเลย น่ายิงเห็นข้างหน้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ตายพี่อะระวัง
นั่น ตัวหนึ่ง ตัวเพื่อนตัวหนึ่ง ไอตัวเก็บเสียงอยู่ไหนวะ
ไม่ตาย ในบ้านเลยพี่ เนี่ยข้างล่างข้างล่าง กล้องเถื่อน ยิง ตัวข้างตัว
ไม่ฟังเสียงหรอก
แหม่ไอหมอนี่มือปืนมีนาย ปาเสียงหลอกไว้ด้วย เอาซะเกือบตายเลยทีเดียว
มาแล้วมาแล้ว ย่อง
แหมโดนไปดิ เจ็บไหมล่ะ
ยิงไม่เข้ามือ ปาเสียงหลอกด้วยมันยิงตายวะ ที่มันยิงใครอ่ะ
นั่นตรงหิน
นี่ไง
ยังไงศพใคร
เออ ไอ้นี่แหละยิง
ไอตัวที่น้องโดนยิงเมื่อกี้ที่ปืนเก็บเสียง ไอหมอ เอ็ม สิบหก นี่มันยิงตายไปแล้ว โชคดีไม่ต้องถึงมือผม
มีปืนไหม
ไม่เปลืองแรงด้วย
ปืนมันอยู่ปะ
มีคนยิงให้ขนาดนี้
ไม่กล้าเก็บอ่ะ
ก็เก็บของสิครับ
ตัวนี้แหละยิงมัน
เนี่ย โล่ง
ไปได้เวลาไปถอนกำลังกันแล้วครับ
อืมเกิดต่อหน้าต่อตาได้อีกตัวใคร
ไปต่อด้วยเกมสุดท้ายกัน ได้เกิดที่เซฟฟรีกูดังบนนะครับแบบนี้ ข้างล่างเหมือนจะมีศัตรูด้วย
มีนะ ไปหนึ่ง บับ
เดินไปเช็คต่อ เหมือนว่าจะมีเพื่อนมันอยู่นะ
มี ไป มี
หมด
เออ หมด
นั่นแหละครับ ตัวสุดท้ายเพื่อนก็ได้ยิงไปแล้ว น่าจะหมดตี้ เซตที่ได้มาก็มีแต่เซตบัตรไม่คุ้มค่ากระสุนเอาซะเลย เจอแค่ตี้เดียวที่จุดเกิดเมื่อกี้ จากนั้นก็ไม่เจอใครอีกเลย ถอนกำลังกันดีกว่า นั่นแหละครับ ยิงไปสามตัว ไม่ได้อะไรกลับมาเลย โอเคครับผม วันนี้ไฮไลท์ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบ ถ้าสนุกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้จะมีผลงานใหม่ๆมาอีก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย